ขำก่อนเลยอะเติมเจอเติมเจอไอ้เหี้ยไม่น่าขำม,มากเกูตายไปเนี่ย เกมมารู้สึกอะไรใหม่หรับกูม,มากไอมม ه, เกมเชียนนี่ทุกเรียนทอดสองโลครับลุงทำไมมันไม่แจ้งเตือนมาน้องสองโลเฮียหมดแล้วครับบิตาพีแป๊บน,นึงนะเออจะถามว่าภาพมาันชัดหรือเปล่าวะภาพชัดปะปกตินะ Nadifa, Nadifa, all flames are born of light. I do Jaru's will. I will blot out the light of your fire. But the sacred order fears what they cannot control. I don't find nothing. I hear the voice of the fire. The sacred order fears what the new work, Mother Sparker. Is worth it. I am no stranger to fire. Not all flames are born of light. So, what if I have it? This ability is worth it. I hear the voice of the fire. I, the arm's My fires are truly Oh, cool. no wonder it's a jealousy. ขำก่อนเลยอะเติมเติมเยอะเติมเยอะไอ้เหี้ยไม่น่าขำแมาเลยกูตายไปเนี่ยไอ้เหี้ย รองเท้าอะไรรองเท้ากูมาส่งไปแล้วขำต่อ เบเฮเปล่าเบเฮอยู่ว่ะไอ้เนี่ยมันขี้โมโหเลยเกมคุยไม่สรแล้วครับตอนเนี้ยเอาก่อน ยืนขู่มันคอนเส็กิวมันระวังมันตะต้านนะยืนขู่ยืนขู่มันเล่นคลิปให้พอดีว่าไปเล่นเกมอันนี้เยอะอยู่อีกยูนิเวอร์สหนึ่งเยอะอยู่ อีย e ู Universe นิเวิร์สหนึ่งนี่จะลูนออกลูนจริงๆออกตอนไหนไม่รู้ตอนหกนาทีอันนี้ออกตอนนี้ได้ปะลูนจริงๆอ่ะ,ะขู่ไอ้ขจัดไปสามแล้วเหรอมาตีมตอนลุงผมนอนโรงพยาบาลบานดูไลท์ทุกตอนตอนนี้แกไม่อยู่แล้วครับแกออกจากโรงโ<อ>พยาบาลแล้วโหดีนะเนี่ยทียกูกำลักกงกระถามเลยไปไหนเหรอดีนะมึงเฉลยไว The are born of light. So what if I have a demon? This ability is worth it. The order will never catch me. Not all flames are born of light. Keep on, regeneration. By the black <laughs> so what if I have a demon? This ability is worth it. The sacred order fears what they cannot control.

ให้แค่เบเฮอ๋อไม่อ oh, ยู่แล้วผมไปแล้วล่ะ อยู่ช่วยฟาร์มเองแฮร์รี่อ่ะอาจจะฟาร์มลำบากหรือช่วยฟาร์มอีฟมึกไปไหนเนี่ยปลาหมึกาหมึก

กูกลืมกดท่าอีวะ่ะท่าอีมันตีเร็วไปแคสตสปีดด้วยมันให้แคสตสปีดด้วยเามรามาแล้วเข้ามาแล้วบอกเลยล่างไหวมันไหวแลกเลนได้ ร่างไหวเพื่อนแลกเลนได้ดีแน่แรกแค่เลนยังไม่ได้เลยโคตรคิดถึงเลยว่าหัวดอเหัวมึงดีไม่้ว่ามึงไปไหนวะเลนมึงไม่โผล่ด้วยโอ้ ไม่บินแล้วอ่ะไม่สามารถอืมอุ่นถุยเฮ้ยนี่เขาจะไปสามเลยเขาต้อง้นสนทำทีเ่เปล่าตาน อินวิสิบิลิตี้ i ฉ่แม่ว่ายมาลังการดาวรูของพี่

มันมีฮิวไม่กดให้เพื่อนันวาแล้วพาคุมไปแล้วด้วยสตว์ตายแม่งเลยศาสตว์ มันเล่นเซิร์คาถาฟาชิ้นแรกว่ะกูว่าอวทำไมมันแปลงร่างบ่อยจังแปลงร่างตลอดเวลาสนุกดูเลยนะมองหนูกว่านแต่เมื่อกี้ผมลองกดห้องแล้วหานานไปหน่อยไมาเล่นอันนี้แหละ1500เฮ่อการเริ่มใหม่ยังเเริ่มเล่นใหม่อย่างเรา ทําไมไม่ค่อยมาสตรีมเลยครับพี่ติ๊ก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 บ้านมึงยิน้องพี่ตั้นวะโดนดุด้ยโอ้ยไอหนังจิบมั้ย เฮียชานนหนึ่งก็ก้าเอาสัตราของเมืองอะมึงชาอะไรชาโนนนะพี่ออเอาได้เอาได้ครับล้างคอรอเลยเลยสัตว์ียชาโนนพี่ลูไอ้สัตว์ ให้ดาวปลาไปแล้วนะแสนแซนแม่งบจะได้ไปจับไปไป,ไปจับตบออะไรง่ายๆพวกกูตันแม่นดีว <c oughs> วกวถ้ากูโดนนะกกูเก่งมากเลยนะจะขอกเอก่งไปวะ่ะลงจะโชว์ได้ตัวหนึ่งอยู่บ้างแม่เขารับเตจก็ ลงให้หน่อยดิลงไม่เป็นไรล้จะลงส่วนตังกลางหน้าป the sure yeah. ุ้ยชิ้นนี้น่าจะ solo ได้ช่วยชตัวอยู่มั้ I am no stranger to Double tap. But little, in the way. no wonder others are jealous. Mm -hmm. no what if I have This ability is worth it. No the Sacred Order. What they cannot control.

is no hỏi others are là mới it. Beh à cùng เบเย็ดไก่เย็คกยย้อพันามังแถวกูยิงกูยงโห This ability is worth it. I hear the voice of the fire. My fires are The Legion have destroyed the hellborn Tower. You, oh. are jealous of it. I do Jaru's will. Sacred Order views what they cannot control. I hear the voice of the fire. รอประจับการครับป่ะถ้าหากว่าในใจเธอไม่ใคร่ อย่าต้องบบรู้ว่ารักกันไม่ได้เรื่องตัดตายแล้วมั้งไอ้เหียเออแซนเบีย์ไปไหนมาละแม่เอ้ยนว้นงลงตรงการ สวนเราไปตีคีดทีนึงสวนสวนพ่อไงเบอร์ไอ้เฮีไอ้สัสผมตั้งปฏิญาณไว้ว่าผมจะไม่ชักว่าวจนกว่าพี่จะมาสตรีมวันนี้ผมคงได้ปลดปล่อยแล้วครับจัดไปนองไอ้เฮียทันสามใครดูแมกนัลมาทุกคน วินมองอ่ะเข้มพกมองไปไกลเลยสัคดมันเดินกลับแม่งหลอกกูแมวกูสบายดีน้องกูแค่ตังตองไปเฮก่อนดิน้องรอคุลยอะ

โคตรแม่มึงจิงสองความแค้นที่มีถึงทีต้องสาสานตั้งหลักสู้ดิว่ะเพื่อนถอยทำไมวะมีดูดเลือดโอ้โห,โหดาเมจผมเหลือได้เดยประเด็นนะมันยังไม่โดนดูดเพื่เหรอปากหลกับเลยก็โดนสิเนีย มงกลัวมไปเล่นนึงไปเล่นไปเล่นอย่างอื่นไปไฟองไฟเอมมาไปไม่เล่นเองวะไม่เล่นเองวะเฮียงงว่ะกูตายอยู่ทำไมสัตว์พี่ตั้งกับน้องมึงแชร์มาตัวมึงอ่ะเดี๋ยวกูเล่นเองพูดมากไม่ได้เรื่องไงสัสอ้อเฮียเบียเนี่ยพูดอยู่คนเดียวเนี่ยเฮียโอ้โหอย่าได้บ้าอะไรเฮียเลยเนี่ยเล่นไม่ได้เรื่อง สรุปกูขอทางใครซื้อคอมวะเนี่ยไม่ได้เรื่องเล่นอ่อนเลีวแล้วมันยังไงอ่ะเฮียเป็นบ้าดิเล่นเก่งก็เล่นดีกูยังไม่บ้าเลยเลยเฮียเฮียเป็นบ้าเออไม่ได้เรื่องเลี้ยวเป็นนิสเอาจริงก็โอ้โหไม่รู้ว่ะ <order> นะเบอร์ลี่ะแต่กูก็ดีใจแล้วอ่ะแค่นะั้น อะไรอะไรเอาเะเอะไรเจ้าอะไรเนี่ยไอ้ไพโรสสูตรนี้แม่งเดี๋ยวก็หมดตามมิ่งครับสูตรนี้เดี๋ยวก็หมดไทมิ่งแล้วเดี๋ยวก็ไม่ได้เรื่องแล้ว แม่มึงช่วยกูด้วยเถอะวะ so <Pay back. S 2> สเปอร์สการที่จบสิบห้าขบุตรจริงน้องแต่มึงต้องดูมึงต้องดูว่าแบบเขาเ <c oughs> ทคติกดีขึ้นเยอะเลยนะแแบบ <c oughs> ไม่เหมือนอังเก้พอสเตค,คกูไว้แค่ตัวน่องนะครับ เด็กไปน้องมิเชลไม่เคลียร์ครับแมนยูไม่ได้เคลียร์โอ้ท <im itation> ั้งวานกุญญาคมๆหน่อยนะเป็นเรื่องแต่ก็ยิงยาวเดี๋ยวลูกนั้นนะลูกแม่งแหวกสามแบบงงเลยเฮียมาเตอุดกุญญาพ่อมึงนี่แฟนแมนยูก็ชื่นใจแล้วไอ้แค่ตัว จริงด้วยแฟนมาอยู่แบบชื่นใจอะแบบแบบมีตัวเขาเรียกว่าไงอแะบบมีตัวไว้ใจได้สับหน้าจอไปแล่ว่าจะจะอยู่เนี่ยจะอยู่เกิดกับ,กบลีปเนี่ยกูว่า แฮัล้โหลผมไม่อยากได้เลยน่าให้เดนเมนเตดว่ะเ,เ,เดนเมนเตดจะเก่งม,ม,มากนะถ้ามีเฮ้ยช่วยกูด้วยเฮ้ยหิวกเูพวกเพื่อนเดี๋ยวกูล้ายเด้งโอ้ยภาคุมขอบคุณครับรรูู้้้้แแลลววขอบคุณครับร เราตะโกนเสียงดังๆก่อนคุยไอ้โง่มาไรเข่นไอ้กระจอกไอ้เสียวนี่แหละเว้ยเล่นฮอนที่แท้ทูออะมันประมาณนี้